เออ ติดปั๊มแล้วทำแบบนี้ บ้านหลานสาว อเมริกา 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 อันนี้มันดีว่ะ จะไปหยาบตีดิ จะไปหยาบโต่งวะเนี่ย
โอ้
เออ มันดีว่ะเนี่ย
ดี นั่นดี
อันนี้น้ำประปากะ น้ำบ่อ ติดปั๊มกี่ตั๋ว บ่ตั๋ว แล้วก็นี่มันตั๋วกะ น้อง อันนี้มัน 2,000 ลิตร มันเปียงจั่นดีวะ เว้ย เอาไปเด้อแต๊
หมากะ
หมา หมา เดิน ย่ำเดินอะ ย่ำเดิน
เดี๋ยวก่อน
วันนี้มันหนาวอะเนี่ยบ่ เออ นี่แป๋งหลังคานี่ใหม่กันนี่
เดินกะ เดินได้กะ
เออ เดิน เดิน
ใจ้ไหม ไม่เท่า
แต่ มันใจ้ไม้เต้าแล้วนะ เออ ดีอะ ดีอะ ใจ้ไม้เต้าแล้วเปิ้นว่า อันนี้ใผแป๋งหลังคาหื้อเสี้ยง
หมู่ 19
หมู่ 19 เสี้ยงนักว่ะ
5,000
ถูกนะ ถูกว่ะ ไว้ของกูแต่เจ้าแอปมา <laughs> เจ้าแอปมาก็เสี้ยงละ 20,000 หมู่ 19 ก็ได้กาเนี่ย ไอ้หยังมึง <laughs> นี่ พอสีสมศรีนี่นะ พอมาบ้านหมาจะโตยก้นยับยับยับ อยู่ไหนหมากะหุมแต๊ <laughs> อยู่บ้านกะหุม มานี่กะหุม อย่ามึงฮะ พอเถอะ สายแต๊ ดีกะ เดินใจ้ไม้เต้าแล้ว เออ เมื่อก่อนหัดเดินเนี่ยก็ดี
เย็น
เออ เย็น ไม่มาไม่มา มาบ้านเปิดกระถางมากับฝรั่ง
มากี่วัน
ฮะ
มากี่วัน
กลับเดือนหน้า หิมเดือนมากับปะอันใจแกงหยาป่ะ
นึ่งพักไง
โอ้ยเจ้านึ่งระวังขำเลย นึ่งฝากนึ่งฝาก นึ่งผักผักขี้หุ่นเอาลูกไหนมาลูกโป่งมากะ
ใช้แล้วเนี่ยก็เลย
ใส่ ใส่จะไปเดิน ไปหลักอ่ะ
มาขอหลัวเปิ้น แต่ว่าลืมมาลูกตรงไหมเดี๋ยวก็หันละหันละ ขอข้าวหลาม ข้าวหลามได้นะไม่ใช่ข้าวหลามกะทิข้าวหลามได้ก็ว่าจันเจ้า เดี๋ยวก็ไปคอยเผากะทิวันหลัง เนี่ยว่ามาโฮมกับหม่วงนี่ตายหมดไก่พี่ หม่วงกำลังจ่อดู พอใบเตยหลังบ้านนั่นมันทั้งนั้น ญี่ปุ่นกับแปลงไว้แปลงเหงามาถึงนี่คิดไม่ออกว่าเมนูจะทำอะไร
หอนแค่ตะปะหรอเนี่ยก็ได้ ทำสมูใส่สักอย่างก็สักคูใส่หมู แต่ลำทำงานอยู่ก้า แล้วเจียนเสียงนะ
อยากกินกะ
หอนสีสีสีดำ
ผักสลัดมันได้ปลูกอะ มาขอส้มปล่อยซอยคำหยอดถ้าจำมี
มีนะ มีเหรอฮัลโหล
ฮะ
ใส่สิ
ไอ้ยาตลาดนั่น อ๋อเอาลูกแป้งอยู่นี่ แกอยากเอา <coughs> มานี่คิดถึงตาโม คิดถึงตาโมเอ๊ะ น่ากะ
ใส่ยัง
อันนี้ปลูกมันนี่กะมันเยอะสูงเต้สูงว่าเอามันอย่างนี้ เอาไปใส่ต้มปลาเหลมมานี่คิดถึงป้าอุ้ย อ๋อน้ำตาจะไหล มีแต่เอาอยู่นี่ ถ้าใครที่ตามคลิปสมศรีที่ผ่านมาเนาะก็จะ หูว่าสมศรีมาบ้านหลังนี้ แต่ก่อน คิดถึงป้าอุ้ย กับหมีแล้ว สองสามอย่างก็ป้าเอามาเก็บอันชุ่มปล่อยเอาเก็บเฮ้อ <laughs> บ้านมาเกี้ยงแมบพอ นี่นะคะ ป้าอุ้ยคนนี้ โอ้ นี่คนนี้เจ้า มาก็คิดถึง มาบ้านแล้วเด้อ เดี๋ยวจะไปตามหาข้าวหา ป้า ป้า น้องสายแก้มมีดมาที่ไหนได้มาเอาเก็บ <laughs> พอแล้ว ขอบคุณค่ะ